สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายพรสิมา ทาสีระเบียงจ้ะเนี่ย มันเป็นสนิม เราจะต้องขูดสีเก่าออกก่อนเนาะจ้ะ พุ่นนะ เพราะว่า เราสิขายคอนโดพี่น้องสิขายห้องนี้จ้ะก็เลยสิทาสีก่อนที่เขาเจ้าสิมาทาอ่า ไอ้นายหน้าเพิ่นสิมาถ่ายรูปลงอันอินเทอร์เน็ตเนาะพี่น้องเพิ่นสิประกาศขายให้ฝากขายจ้ะ เนี่ย เราก็เลยสิขูดสีออกแล้วก็ซื้อสีมาทาใหม่จ้ะทาเองพี่น้อง มันบ่หลายพี่น้องมัน ไอ้ระเบียงบ่ใหญ่เราทาเองก็ได้ คันจ้างช่างก็สิเอาสี่ห้าพันพู้นเนาะแพงซื้อสีกล่องละสองร้อยกว่ามาทาเอง <laughs> นี่จ้ะขูดออกเนี่ยพอดีพากันไปซื้อสีอยู่ ไอ้ร้านไทยวัสดุพี่น้องจ้ะ นี่ สีกันสนิม three in one five in one ตัวเนาะเขาเจ้าว่า นี่จ้ะขูดออก ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยทาเอง สีก็บ่ต้องผสมเนาะพี่น้องมันเป็นมาแบบนี้เลยเขาบอกว่า three in one five in one ขูดสีแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยว บัดนี้ก็สิมาเริ่มทา อีพรกางร่มพร้อมในระเบียงมันร้อนแหมพี่น้อง แดดมันส่องมาทางนี้จ้ะ ก็เลย กางร่มให้คุณชาย <laughs> บ่ซั้น มันสิสวอยก่อนพี่น้องเอ้ย แดดร้อนยี่สิบห้าองศามื้อนี้อยู่หาดแม่พิมพ์เด้อจ้ะ ระยองนะคะหาดแหลมแม่พิมพ์พี่น้องคอนโดนี่อยู่ติดชายหาดเลยเด้อจ้ะผู้ใดสนใจอยากซื้อ กะทัก มาหายายพรได้เด้อจ้ะขาย ล้าน สี่พี่น้อง กันเองล้านสี่นะคะแถมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในห้องเลยจ้ะ ห้องประมาณ ขนาดอ่าสามสิบแปดตารางเมตรจ้ะพี่น้องจ้ะ ห้องเป็นตาอยู่อยู่จ้ะ ที่ขายนี่เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้มาเนาะจ้ะยายพรก็มาปีละเทื่อ บางปีก็มาสองเทื่อ แล้วก็ ขี้คร้านรับผิดชอบตอนแรกเฮาก็ซื้อไว้ว่าสิมาอยู่ไทยเนาะพี่น้อง กะสิมาอยู่ไทยหกเดือน ไปอยู่สวีเดนหกเดือน บัดนั้นไปไปมาๆก็โอ๊ยคุณชายเพิ่นเปลี่ยนใจ เพิ่นน่ะสุขภาพบ่ค่อยดีเพิ่นว่าอยู่บ้านเพิ่นน่ะดีกว่าค่ารักษามันก็สิถูกกว่าอยู่เมืองไทยแม่นบ่เพิ่นก็เลย ว่าซั้นเรามาขายดีกว่าก็เลยพากันนี่ล่ะ พอสีมันเก่าเนาะพี่น้องก็เลยสิมาทาสีแล้วก็สิฝากขาย นำบริษัทขายบ้านเนี่ยแหละพี่น้องเขาเจ้าก็สิประกาศขายให้ นี่จ้ะเราก็ต้องเตรียม ทาสีให้สวยงามก่อนลูกค้าสิมาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ตึกนี้ส่วนมากสิมีฝรั่งชาวสวีเดนอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง นอกนั้นก็สิเป็นชาติอื่นคนไทยก็มีอยู่ สองสาม ห้องจ้ะ ง่ายๆ อันคันคนไทยซื้อก็ง่ายเนาะเพราะมันเป็นชื่อยายพรจ้ะ ห้องนี้เป็นชื่อยายพรคันเป็นคนไทยนำกันซื้อมันก็สิโอนง่ายคันเป็นต่างชาติซื้อก็เราก็ต้องหา nominoo nominee เป็นแบบอ่าไอ้บริษัทมาซื้ออีกเที่ยหนึ่งแล้วก็ไปขายเช่าบ่พี่น้องอ่าเพราะต่างชาติเขาบ่สามารถบ่สามารถซื้อโดยตรงได้เนี่ยจ้ะผู้ใดสนใจเมียฝรั่งทั้งหลายก็ติดต่อมาได้เด้อจ้ะขายราคาถูกค่ะต่อรองกันได้พี่น้องตั้งราคาไว้สี่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าก็คือต่อรองกันได้กันผู้ใดสนใจจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยติดหาดเลยเดี๋ยวเหี่ยวเลี้ยวเห็นหาดบ่นะพี่น้องข้ามถนนไปนี่ก็เป็นชายหาดเลยจ้ะจ้ะห้องเฮาเห็นวิวจ้ะพี่น้องห้องนอนก็เหลียวเห็นวิวอันนี้ระเบียงจ้ะเฮาทาระเบียงแล้วแล้วเฮาก็สิติดเน็ตพี่น้องเฮาบ่ค่อยได้อยู่เนาะเฮาก็สิมาติดเน็ตกันนกพิราบจ้ะติดตะข่ายกันนกพิราบเพราะซั้นนกพิราบมันก็สิเข้ามาไข่มาขี้มาเฮ็ดรังอยู่แถวนี้ระเบียงอะเห็นห้องอื่นๆเขาเจ้าบ่ได้ติดมันก็สิขี้นกพิราบเต็มที่จอดรถก็กว้างขวางนะพี่น้องเห็นบ่ข้างล่างนะที่จอดรถลูกค้าจอดได้ค่ะแล้วก็มีด้านหลังอีกจ้ะคนที่เขาเจ้าอยู่ประจำเขาเจ้าก็สิจอดด้านหลังข้างเนี่ยตรงข้ามกันก็จะเป็นโรงแรมนะจ๊ะโรงแรมกรีนบลูพี่น้องเนี่ยโรงแรมนี่ลูกค้าก็หลายนะจ๊ะสวยงามพี่น้องผู้ใดอยากมาซื้อก็ติดต่อมาได้จ้าอยากขายอยากขายจ้ะอยากขายจ้าเนี่ยพี่น้องสะดวกสบายเดี๋ยวมันมีรถสองแถวจากนี่ไปเกาะเสม็ดนำด้วยจ้ะมันจะมีมาทุกชั่วโมงรถสองแถวยี่สิบบาทจากหาดแม่พิมพ์นี่ไปเกาะเสม็ดไปตลาดบ้านเพอะจ้ะถ้าไก่สิแล้วแล้วพี่น้องถ้าสักสองสามรอบแล้วจ้ะเดี๋ยวคุณชายบรรท่าสองสามรอบเสร็จแล้วเราก็สิมาติดตะข่ายละจ้าจ้าอากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเหงื่อไหลไข้ย่อยเหงื่อย่อยปานว่าอาบน้ำพุ่นเด้อไอ้พ่อก็มายืนกลางร่มให้มันร้อนอีหลีบ่แม่นร้อนธรรมดาเด้อจ้ะยี่สิบห้าองศานี่ร้อนมากเนี่ยโอ้ยคันจ้างคนมาทาเนาะห้าพันคราวเดียวพี่น้องน้อยๆเฮาอั่นทาเองถูกๆเฮาก็บ่ได้มีเวียกหยังเนาะก็ทานี่ล่ะอยู่เมืองนอกก็เฮ็ดเองซุอย่างพี่น้องอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดเองก็บ่เป็นหยังนี่จ้ะอุปกรณ์รวมเบิดเสร็จนี่ก็คือสองร้อยกว่าบาทพี่น้องค่าเทิงสีเทิงแปรง จึก จ้างสร้างห้าพันพะนะวะโอ้ยเสียดายเงินห้าพันเนาะเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน จ้ะใกล้เสร็จแล้วค่ะเราทาสามรอบนะคะ เนี่ยพี่น้อง ง่ายๆบ่ได้ยากเลย ขูดสีเก่าออกเราก็ทาใหม่ทับเลยคันเราบ่ขูดออกสีมันก็สิลอกออกมาแม่นบ่ เออผู้ชายเพิ่นเป็นช่างอยู่ดอก คันบ่มีเน็ตมันก็งามอยู่เนาะพี่น้องคันเราอยู่บ้านซุมื้อมันบ่เป็นหยังเดะเราบ่ได้อยู่ซุมื้อ เนี่ยเห็นบ่เราก็เห็นวิว นั่งอยู่ระเบียงนี่เห็นวิวคันเอาเราเอาอันตะข่ายมากั้นมันก็สิ บ่ค่อยไอ้ แจ้ง แต่ก็ดีอย่างเสียอย่าง เนี่ยจะงาม วิวสวยนะคะ อันนี้ทาเสร็จแล้วนะคะเตรียม เราก็จะติดเน็ตแล้วค่ะทีนี้สีแห้งแล้ว นี่จ้าเราติดเน็ตแล้วพี่น้อง ติดตะข่ายแล้วจ้ะตะข่ายนี่ก็ ซื้อมาโอ้ยม้วนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สองร้อยสองร้อยสอง บาท เหลือตั้งเยอะติดแล้วเหลือตั้งเยอะ อันข้างล่างเขาบอกอันรับเฮ็ดอยู่จ้าเพิ่นว่า พันห้าเพิ่นว่าโอ้ยภาษาติดซื่อๆง่ายๆก็เดียกระดอก ก็จะมาเอาแพงแต่เนาะก็เลยซื้อมาติดเองซะเลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า ไปละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ